สวัสดีครับ อยู่ในเกม SurrounDead นะครับ วันนี้จะพามาดู ที่พักครับ ที่มันดูปลอดภัยครับผม กด เอ็ม เปิดแผนที่ครับ อ่า เราอยู่บริเวณนี้ครับผม เป็นบ้านแบบโล่งๆนะ ไม่ ไม่มี ไม่ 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 ไม่มีพวกขยะพวกอะไรเยอะ เหมาะกับการ เอ่อ ตั้งฐานด้วยครับ อันนี้ผมก็ทำไปส่วนหนึ่งละ อันนี้เป็นประตูที่ต้องใช้ไฟในการเปิด อันนี้พวกโต๊ะคราฟครับ ก็ทำประตูปิดแค่สองบาน นี่ครับผม นี่ตู้เย็น ที่นอน ตู้เพลง ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็โต๊ะโซฟา พวกระบบไฟอ่ะ ถ้า ถ้ามันจะเช้าอ่ะ มัน มันก็จะดับเองด้วย เท่าที่ลองเล่นนะ อันนี้เปิดประตู โอเคครับ เป็นบ้านสำเร็จรูปเปล่าๆครับ ก็เหมาะกับการ เอ่อ พักอาศัยอยู่ครับผม